26 กระบี่และอำนาจ กระบี่ชักจากฝักเป็นกระบี่สั้น กระบี่คล้ายอสรพิษยิ่งสั้นยิ่งอันตราย เล่าแปะลูบคลำคมกระบี่เบาๆคมกระบี่เย็นเยียบแต่จิตใจของท่านค่อยๆระอุขึ้น ท่านไม่ได้สัมผัสคมกระบี่มานานแล้ว ระหว่างนี้การฆ่าคนของท่านไม่ต้องใช้กระบี่อีก ท่านความจริงมุ่งหวังชั่วชีวิตนี้ไม่ใช้กระบี่อีก กระบี่เป็นอาวุธของบุรุษหนุ่ม สำหรับชายชราเพียงใช้ต่างไม้เท้าพยุงกาย ชายชราหากไม่เข้าใจซึ้งถึงเหตุผลนี้ อย่างนั้นกระบี่มักแปลเปลี่ยนเป็นสื่อชักนำความตายแก่มัน เล่าแปะย่อมเข้าใจถึงเหตุผลประการนี้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ท่านมิอาจไม่ใช้กระบี่ ตอนนี้ห่างจากวันที่ห้างทั้งเสียชีวิตเป็นเวลา1 ปีแล้ว1 ปีมานี้เล่าแปะแทบไม่ได้กระทำเรื่องใด แทบแปลเปลี่ยนเป็นคนหูหนวกตาบอด บุคคลที่มีส่วนสัมพันธ์กับเล่าแปะในวงนักเลงแทบจบสิ้นชีวิตในเงื้อมมือพรรค12อินทรีเหินจนหมดสิ้น แต่เล่าแปะไม่ได้ยินได้เห็นเรื่องราวเหล่านี้ กิจการงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเล่าแปะในบูลิม แทบถูกพรรค12อินทรีเหินยึดครองแทนที่โดยสิ้นเชิง แต่ทว่าเล่าแปะมองไม่เห็น การก่อนหากมีคนถามถึงเล่าแปะ ผู้ถูกถามย่อมต้องเชิดหน้ายืดอกตอบว่า เล่าแปะคือสหายเรา แต่ตอนนี้ต่อให้เป็นสหายของเล่าแปะจริงๆก็ต้องสั่นศีรษะปฏิเสธ เล่าแปะ ผู้ใดเป็นเล่าแปะเล่าแปะเป็นตัวอะไร มีบ้างบางคนถึงกับตั้งชื่อให้กับเล่าแปะอีกชื่อหนึ่ง เผ่าพันธุ์ไม่ชายไม่หญิง ความหมายของไม่ชายไม่หญิงคือคนขลาดเขลา คือคนไร้กำลังขวัญ แต่เล่าแปะไม่ได้ยินต่อให้มีคนชี้หน้าด่าท่าน ท่านก็ไม่ได้ยิน เจ้าหมื่นอินทรีใช้คนส่งจดหมายท้าสับประยุทธ์มานัดหมายเล่าแปะพิสูจน์ความเป็นตาย เป็นจดหมายท้าสับประยุทธ์12 ฉบับ ส่งมา1 ฉบับทุกเดือน ข้อความในจดหมายเผ็ดร้อนรุนแรงขึ้นทุกฉบับ บรรดาถ้อยคำที่หยามหยันผู้คนในโลกแทบหาได้จากจดหมายท้าสับประยุทธ์เหล่านี้ แต่เล่าแปะหาเหลือบแลไม่ เจ้าหมื่นอินทรีเพียงไม่ได้กระทำเรื่องราวประการหนึ่ง มันยังไม่บุกจู่โจมมายังอุทยานไม้ดอกของเล่าแปะ เนื่องเพราะเจ้าหมื่นอินทรีสืบอย่างความตื้นลึกหนาบางของอุทยานไม้ดอกไม่ออก ไม่มีผู้ใดทราบว่าที่นี้ซุ่มซ่อนขุมกำลังมากน้อยเท่าใด อย่าว่าแต่มันเมื่อชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบใหญ่ต้องเสี่ยงอันตรายโดยวู่วาม ทุกผู้คนล้วนทราบเล่าแปะถูกเจ้าหมื่นอินทรีรุกเร้าคุกคามจนไม่มีปัญญาตีโต้ ไม่สามารถโงหัวขึ้นได้แล้ว อย่างนั้นปล่อยให้เฒ่าบัดซบคนหนึ่งหลบซ่อนรอความตายอยู่ภายในรังจะเป็นไรไป จะอย่างไรเล่าแป๊ะเป็นบุคคลปราศจากอันตรายไร้คุณค่าความหมายอีกแล้ว เล่าแป๊ะต้องการให้เจ้าหมื่นอินทรีคาดคิดเช่นนี้พอดี1 ปีมานี้เล่าแป๊ะเพียงกระทำเรื่องหนึ่ง ท่านได้เพาะสร้างความยโสถือดีของเจ้าหมื่นอินทรีขึ้น ความยโสถือดีคือความชะล่าเลินเล่อ ไม่ว่าเลินเล่อเล็กน้อยปานใดอาจเป็นความเลินเล่อถึงแก่ชีวิต ตอนนี้ถึงเวลาตอบโต้ของเล่าแป๊ะแล้ว เล่าแป๊ะสอดกระบี่คืนฝักหยิบฉวยภาพแผนที่ขนาดใหญ่ออกจากลิ้นชักลับภายในโต๊ะออกมา2 แผ่น แผนที่แผ่นแรกครอบคลุม12มณฑล แต่ละมณฑลล้วนใช้ดินสอชาติวาดรูปวงกลมวงหนึ่ง นี่คือที่ตั้ง12สาขาสังกัดพรรค12อินทรีเหิน แผ่นที่2เป็นภาพแบบแปลนของปวยพงเป้าป้อมอินทรีเหินที่พำนักของเจ้าหมื่นอินทรี ครอบคลุมทางเข้าออกทุกสายอย่างละเอียดถี่ถ้วน ต่อให้เล่าแปะหลับตาลงก็สามารถวาดแผนที่เช่นนี้ขึ้นมาได้อีกแผ่นหนึ่ง แต่ตอนนี้ท่านยังคงเพ่งพิจารณาอย่างละเอียดเที่ยวหนึ่ง การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ไม่ว่าชนะหรือพ่ายแพ้ ล้วนเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของท่าน ท่านไม่ต้องการชะล่าเลินเล่อใดๆอีก การต่อสู้ครั้งนี้ผ่านการวางแผนเป็นแรมปี ท่านเชื่อมั่นว่าต้องประสบชัยไม่ยินยอมพ่ายแพ้เด็ดขาด เล่าแปะพับแผนที่ใช้กระบี่สั้นทับไว้ จากนั้นค่อยกระตุกเชือกกระดิ่งที่มุมห้อง นี่เป็นสัญญาณเรียกตัวลุกเฮียงชวง1 ปีมานี้ลุกเฮียงชวงไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าใด เพียงสุขุมลึกซึ้งกว่าเดิมหนักแน่นเยือกเย็นกว่าเดิม คำพูดที่กล่าวก็ลดน้อยกว่าเดิม เปลือกนอกลุกเฮียงชวงแม้ยังอ่อนเยาว์แต่มันเองทราบว่าตนเองชราภาพลงมากมาย ช่วงเวลากล้ำกลืนฝืนอัปยศมักเคี่ยวกรำผู้คนชราลงได้โดยง่าย ลุกเฮียงชวงย่อมทราบว่า เล่าแปะที่ยอมสยบเช่นนี้ ต้องลอบดำเนินแผนอันน่าสะพรึงกลัวแต่มันไม่เคยถามไถ่มาก่อน ในห้องลับของเล่าแปะยังมีห้องเร้นลับอีกชั้นหนึ่ง ลุกเฮียงชวงไม่เคยเหยียบย่างเข้าห้องลับชั้นในแม้สักคราเดียว สถานที่นี้นอกจากเล่าแปะแล้วไม่มีบุคคลที่สองล่วงล้ำเข้าไป ตอนนี้เล่าแปะกลับเรียกตัวมันจากห้องลับชั้นใน แสดงว่าแผนการกำหนดเป็นมั่นเหมาะถึงเวลาปฏิบัติการแล้ว การปฏิบัติการครั้งนี้ย่อมต้องน่าสะพรึงกลัวกว่าความเคลื่อนไหวที่แล้วมาทุกครั้ง ดังนั้นกระทั่งลุกเฮียงชวงยังอดตื่นเต้นตึงเครียดมิได้ ขณะเดินเข้าสู่ห้องลับเล่าแปะถึงกับสามารถได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตนเอง เหตุการณ์ทั้งมวลดำเนินถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ลุกเฮียงชวงก็สัตย์สาบานแต่แรก แผนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ต้องประสบชัยไม่อาจพ่ายแพ้เด็ดขาด เล่าแปะชูจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นกล่าวว่า นี่เป็นจดหมายท้าสัปประยุทธ์ที่เจ้าหมื่นอินทรีส่งมาเมื่อหลายวันก่อน และเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของมัน ท่านมองดูลุกเฮียงชวงสีหน้าท่าทีเยือกเย็นผิดธรรมดากล่าวอย่างเฉื่อยชา เจ้าลองคาดเดาว่ามันต้องการให้เราทำอะไร ลุกเฮียงชวงสั่นศีรษะเล่าแปะกล่าวว่า มันต้องการให้เราดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยอินทรีเหล็ก สืบแทนปึงกังที่ถูกเราฆ่าทิ้งเมื่อปีก่อน ลุกเฮียงชวงหน้าแปรเปลี่ยนไป สีหน้าปรากฏแววขุ่นเคืองขึ้น สำหรับกับเล่าแปะนี่นับเป็นการหยามหยันอันยิ่งใหญ่ ไม่มีการหยามหยันอัปยศได้ยิ่งกว่านี้อีก เล่าแปะกลับแย้มยิ้มกล่าวว่า มันยังเสนอเงื่อนไขหลายประการรับปากไม่สืบสาวความผิดเก่าก่อนของเรา รักษาอุทยานไม้ดอกของเราไว้ทั้งอนุญาตเจ้าเป็นผู้ช่วยเรา ลุกเฮียงชวงกำหมัดแนบแน่นเข็นเสียงว่า มันกำลังฝันไป มันไม่ได้เพ้อฝันเนื่องเพราะมันคำนวณแน่ว่าเราไม่มีหนทางอื่นอีก หากคิดมีชีวิตสืบต่อได้แต่คล้อยตามมัน สำหรับกับเจ้าหมื่นอินทรี นี่มิเพียงไม่เป็นการหยามหยันมิหนำซ้ำนับว่าเกื้อการุณยิ่ง ลุกเฮียงชวงสูดลมหายใจลึกๆกล่าวว่า มันยังรอคอยคำตอบของพวกเรา มันจำกัดให้เราตอบจดหมายก่อนวันศาสตร์เต่งเอี้ยง วันขึ้น9ค่ำเดือน9ไม่เช่นนั้นจะเหยียบย่ำสถานที่เราจนราบเรียบ มันบอกว่ามันตระเตรียมทุ่มเทขุมกำลังของพรรค12อินทรีเหินทั้งหมดบุกจู่โจมมา เฮ้อ ข้าพเจ้ามุ่งหวังให้พรรค12อินทรีเหินจู่โจมมา เราไม่มุ่งหวัง ดังนั้นต้องการให้ท่านตอบจดหมายมัน ตอบว่าอย่างไร รับปากมัน ลุกเฮียงชวงงงงันวูบกล่าวว่ารับปากมัน รับปากเป็นบริวารมัน มิผิด มิหนำซ้ำสอบถามมันว่าเมื่อใดจึงยินยอมให้เราไปกราบพบปังจู ลุกเฮียงชวงขบริมฝีปากจนซีดขาวกล่าวว่า ท่านตระเตรียมไปจริงๆ เล่าแปะยิ้มอีกครากล่าวว่า เราเมื่อบอกไปย่อมต้องไป ท่านพลันยิ้มอีกครากล่าวต่อ เพียงแต่ ไม่ได้ออกเดินทางตามวันเวลาที่มันกำหนด มันเพิ่งได้รับจดหมายฉบับนี้เราก็รุดไปแล้ว ลุกเฮียงชวงพลันเข้าใจจิตเจตนาเล่าแปะ ดวงตาเป็นประกายในบัดดล เล่าแปะตระเตรียมตอบโต้แล้ว ตอนที่เล่าแปะลงมือตีโต้ต้องไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนระวังป้องกัน เจ้าหมื่นอินทรีย่อมคิดไม่ถึงเล่าแปะกล้าบุกจู่โจมป้อมอินทรีเหินที่แข็งแกร่งดุจผนังเหล็กกำแพงทองแดง กระทั่งหวีหกสักตัวก็ยากโบยบินผ่าน ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล้าล่วงล้ำแม้สักก้าวเดียว เล่าแปะก็ไม่ต้องการให้มันคาดคิด ใบหน้าซีดขาวของลุกเฮียงชวงแปรเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อด้วยความกระตือรือร้นกล่าวว่า พวกเราจะไปเมื่อใด เจ้าไม่ต้องไปเจ้าเฝ้ารักษาอยู่ที่นี้ แต่ข้าพเจ้าเล่าแปะตัดบทว่า มีบ้างบางคนถนัดในการจู่โจมบ้างจัดเจนในการต้านรับ หากแม้นซุนเกี่ยมยังมีชีวิตอยู่เราอาจใช้มันไปแทนเรา น่าเสียดาย กระแสเสียงท่านแปรเปลี่ยนเป็นแหบแห้งต้องกระแอมเบาๆจึงสามารถกล่าวต่อ เจ้าผิดแผกจากซุนเกี่ยม เจ้าสุขุมเยือกเย็นกว่ามันมากนัก ดังนั้นหลังจากที่เราไปแล้วต้องมอบหมายสถานที่นี้แก่เจ้าค่อยวางใจได้ ลุกเฮียงชวงขบกรามกรอดกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เคยฝืนคำสั่งท่านผู้เฒ่ามาก่อนแต่ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกเรา ข้าพเจ้าไม่ต้องการหลบซ่อนอยู่ที่นี้เบิ่งตาดูผู้อื่นทะยานออกเสี่ยงชีวิต ข้าพเจ้ายินยอมตายเพื่อท่าน เล่าแปะทอดถอนใจกล่าวว่า เราเข้าใจจิตเจตนาของเจ้าแต่เจ้าลืมเลือนเรื่องประการหนึ่ง ท่านกล่าวเสียงทุ้มหนัก เราไปแสวงชัยชนะมิใช่รับความพ่ายแพ้ ดังนั้นต้องพิทักษ์รักษารากฐานนี้ไว้ หากปราศจากเจ้าเฝ้าดูแลที่นี้ เราไหนเลยบุกจู่โจมอย่างวางใจได้ ลุกเฮียงชวงก้มศีรษะเงียบงันนิ่งนาน ในที่สุดอดกล่าวไม่ได้ แต่พวกเรายังมีอันใดควรคู่แก่การพิทักษ์รักษาอีก เล่าแปะกล่าวเสียงเนิบนาบ เจ้าหากเข้าใจว่าเราหลงเหลือสิ่งของไม่มากนัก เจ้าก็ผิดแล้วท่านแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อ เจ้าหมื่นอินทรีคงเข้าใจว่ายึดครองรากฐานของเรา9 ใน 10 ส่วน มันก็ผิดแล้ว ที่มันช่วงชิงไปเป็นเพียงเม็ดงาไม่กี่เม็ด ขนมเปี๊ยะทั้งอันยังอยู่ในมือเรา ลุกเฮียงชวงเงยหน้าขึ้น ดวงตาทอประกายนับถือเลื่อมใส เล่าแปะตบโต๊ะเบาๆกล่าวว่า นี่คือขนมเปี๊ยะของเรา ตอนนี้เรามอบแก่เจ้า หวังให้เจ้าเฝ้าดูแลให้ดี จดจำไว้ ขนมเปี๊ยะนี้เพียงพอให้พวกเรารับประทานหลายชั่วอายุคน ลุกเฮียงชวงตะกุกตะกักว่า ภารกิจนี้ใหญ่หลวงเกินไปข้าพเจ้า เจ้าไม่ต้องบ่ายเบี่ยงทั้งไม่ต้องกลัว เราหากไม่วางใจเจ้าโดยสนิทใจก็ไม่มอบมันแก่เจ้าแล้ว แต่ข้าพเจ้า เล่าแปะหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวว่า ไม่ต้องกล่าวอีกแล้ว เรื่องนี้เราตกลงใจแน่นอนแล้ว ลุกเฮียงชวงไม่กล่าวไกลอีก เรื่องที่เล่าแปะตกลงใจไม่เคยมีคนสามารถแปลเปลี่ยนกลับกลายมาก่อน สีหน้าเล่าแปะค่อยผ่อนคลายกล่าวว่า ภายในโต๊ะตัวนี้บรรจุม้วนภาพ376ม้วน ม้วนภาพแต่ละม้วนเป็นหลักทรัพย์ส่วนหนึ่งของเรา ผู้ที่ดูแลหลักทรัพย์เหล่านี้ล้วนขึ้นตรงต่อเรารับฟังคำสั่งเราแต่ผู้เดียว ลุกเฮียงชวงนิ่งรับฟังเล่าแปะกล่าวว่า แต่มิว่าผู้ใดหากได้รับคำสั่งลับและสัญลักษณ์ของเรา ก็สามารถบงการพวกมันโดยตรง ตอนนี้เราขอมอบหมายทั้งหมดนี้แก่เจ้า ท่านกล่าวเสริมว่า คำสั่งลับและสัญลักษณ์แสดงต่อผู้คนทั้ง376คนของเรา ล้วนผิดแผกแตกต่าง หากพลาดผิดเพียงเล็กน้อยผู้ที่รุดไปแทนเราจะประสบเพศภัยถึงตาย ลุกเฮียงชวงนิ่งรับฟังตลอดเวลา มันความจริงรู้สึกว่าเล่าแป๊ะเป็นบุคคลอันร้ายกาจ บัดนี้ทัศนคติยิ่งลึกล้ำกว่าเดิม จนบัดนี้ลุกเฮียงชวงเพิ่งทราบ สินทรัพย์ของเล่าแป๊ะกลับยิ่งใหญ่ไพศาลป่านนี้น่าตระหนกป่านนี้ มาดว่าใช้คำรุ่มรวยเทียมประเทศมาเปรียบเทียบก็หาเกินความจริงไม่ คิดฉกฉวยสินทรัพย์เหล่านี้ไม่ง่ายดายอยู่แล้ว คิดพิทักษ์รักษายิ่งยากเย็น นอกจากเล่าแปะแล้ว มันนึกไม่ออกว่ายังมีบุคคลที่สองใดสามารถดูแลรักษาได้เนิ่นนานป่านนี้ดีงามเช่นนี้เร้นลับเพียงนี้ บัดนี้เล่าแปะกลับมอบสินทรัพย์จำนวนมากมายมหาศาลนี้แก่มัน แต่สีหน้าลุกเฮียงชวงไม่เพียงปราศจากแววลิงโลดยินดี กลับประหวั่นลนลานรันทดหดหู่ยิ่ง เล่าแปะคล้ายรุ่งรู้ความในใจมันยิ้มพลางกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องลำบากใจ เราที่ทำเช่นนี้ไม่ใช่สั่งเสียเรื่องหลังต่อเจ้า เพียงป้องกันเหตุสุดวิสัยเท่านั้น การต่อสู้ครั้งนี้แม้เสี่ยงอันตราย แต่หากปราศจากความมั่นใจถึง7ส่วน เรารับรองไม่เคลื่อนไหวโดยพละการ ลุกเฮียงชวงย่อมทราบ เล่าแปะไม่เคยกระทำเรื่องที่ปราศจากความมั่นใจมาก่อน มันระบายลมจากปากยาวๆถามว่า ท่านตระเตรียมนำคนไปมากน้อยเท่าใด เล่าแปะหยิบฉวยบันทึกเล็กๆเล่มหนึ่งยื่นส่งให้กล่าวว่า นี่คือรายชื่อพวกมัน ให้เจ้าระดมพวกมันมายังที่นี้ภายใน7วัน ลุกเฮียงชวงรับคำ รับบัญชีรายชื่อมาพลิกดูโดยคร่าวๆพลันขมวดคิ้วกล่าวว่า มีเพียง70คน มีเพียง70คนนี้นับเป็นขุมกำลังอันกล้าแกร่งขุมหนึ่ง อย่าลืมว่ามีบางคนสามารถอาศัยหนึ่งต้านทานร้อย ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างครุ่นคิด แต่ในจำนวนนี้หากมีคนทรยศไม่เด็ดขาด เราตรวจสอบพวกมันอย่างละเอียดแล้วทุกผู้คนล้วนสัตย์ซื่อจงรักเป็นอย่างดี ลุกเฮียงชวงผงกศีรษะ นับแต่เล็กบวงเทียนเสียชีวิตสถานที่นี้ไม่ปรากฏคนทรยศขึ้นอีก แต่ผู้คน70คนยังไม่เพียงพอ ต่อให้เป็นขุมกำลังอันกล้าแกร่ง ก็ยากทลายป้อมอินทรีเหิน อย่าว่าแต่ใน70คนนี้ไม่มีผู้ใดเป็นยอดฝีมือ อย่างน้อยยังไม่มีผู้ใดสามารถเอาชัย12อินทรีเหินในสังกัดเจ้าหมื่นอินทรีได้ ลุกเฮียงชวงแม้ไม่กล้ากล่าววาจาประดานี้ออกมา แต่สีหน้าท่าทีได้แสดงออกอย่างชัดแจ้ง เล่าแปะคล้ายล่วงรู้ถึงความในใจมันอีกยิ้มพลางกล่าวว่า70 คนนี้แม้ไม่เพียงพอ แต่หากผนวกโชคช่วยคงใช้การได้ โชคของเราไม่เลวตลอดมา ลุกเฮียงชวงทราบว่าเล่าแปะไม่ใช่บุคคลเชื่อถือโชควาสนา ท่านคล้ายมีแผนมั่นเหมาะอื่นอีก แต่เล่าแปะเมื่อกล่าวเช่นนี้ลุกเฮียงชวงได้แต่เชื่อถือ เล่าแปะพลันทอดถอนใจกล่าวว่า แต่ในโชควาสนาไม่อาจพึ่งพาแน่นอนดังนั้น การไปของเราครั้งนี้หากไม่อาจหวนกลับมา เจ้าต้องปฏิบัติเรื่องราวประการหนึ่ง ทราบแล้ว เราหากประสบเพศภัย เจ้าก็กระจายทรัพย์สินสมบัติเหล่านี้ออกไป มีบ้างบางคนติดสอยห้อยตามเรานานปี เราไม่อาจให้ครึ่งชีวิตหลังของพวกมันต้องอดอยากยากไร้ ทราบแล้ว เล่าแปะกล่าวว่า เราย่อมหลงเหลือของบางประการแก่เจ้าด้วย ลุกเฮียงชวงก้มศีรษะกล่าวว่า ไม่ต้องจัดเตรียมสำหรับข้าพเจ้า เล่าแปะหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่า หรือเจ้าคิดตาย ลุกเฮียงชวงก้มศีรษะต่ำกว่าเดิม เล่าแปะกล่าวว่า เจ้าไม่อาจตายเด็ดขาดเนื่องเพราะเจ้ายังต้องรอคอยโอกาส ไม่เพียงต้องรอโอกาสล้างแค้นแทนเรา ยังต้องหาทางกอบกู้กิจการงานของเรา เราไม่มีบุตรชายเจ้านับเป็นบุตรชายของเรา ทราบแล้ว เล่าแปะยิ้มออกมากล่าวว่า ดังนั้นเจ้าสามารถจัดการกับสินทรัพย์ส่วนใหญ่ตามอำเภอใจ ในจำนวนนี้มีเพียงหลายส่วนที่เรากำกับไว้เป็นพิเศษนับเป็นข้อยกเว้น สีหน้าท่านพลันแปลเปลี่ยนเป็นประหลาดพิสดารยิ่งกล่าวต่อช้าๆสินทรัพย์หลายส่วนนั้นหลงเหลือไว้สำหรับเซี่ยวเตียบโดยเฉพาะ ลุกเฮียงชวงเงียบงันนิ่งนานจึงทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจ ข้าพเจ้าต้องสืบเสาะนางจนพบแบ่งปันให้กับนาง เล่าแปะพลันถามว่า เจ้ายังจดจำบุรุษหนุ่มที่เรียกว่าฉิงตงเต็งนั้นได้หรือไม่ บุคคลเช่นนั้นข้าพเจ้าไหนเลยลืมเลือนได้ มันเป็นบุคคลที่มีคุณประโยชน์ใหญ่หลวง เจ้าหากสามารถคบหามันเป็นสหายต้องมีส่วนช่วยเหลือเจ้าอย่างยิ่งยวด ลุกเฮียงชวงกล่าวช้าๆ คนผู้นี้คล้ายลี้ลับยิ่ง วันที่เล็กบ่วงเทียนเสียชีวิตมันพลันสาบสูญอย่างกระทันหัน ข้าพเจ้าก็เคยลองสืบเสาะร่องรอยมัน แต่ในวงนักเลงคล้ายไม่เคยมีบุคคลเยี่ยงนี้ปรากฏขึ้นมาก่อน ขอเพียงเจ้าเสาะพบเซี่ยวเตียบก็จะพบผ่านมัน สีหน้าลุกเฮียงชวงปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยวูบ แต่แล้วยิ้มออกมากล่าวว่า ข้าพเจ้าขอเพียงสอบพบมัน ต้องให้มันเป็นสหายเรา เนื่องเพราะพวกเราความจริงเป็นสหายกันแล้ว เล่าแปะกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ประเสริฐมาก เราทราบว่าเจ้ามีสายตาหลักแหลมตลอดมา รอยยิ้มของท่านพลันสลายคลาย กล่าวเสียงทุ้มหนัก นอกจากนี้ เรายังให้เจ้ากระทำเรื่องอีกประการหนึ่ง ดวงตาท่านทอประกายโทสะเน้นเสียงว่า เจ้าสืบเสาะให้กับเราว่าบิดาของทารกเซี่ยวเตียบเป็นใคร หลังจากสืบทราบได้ให้ลงมือฆ่ามัน ลูกเฮียงชวงรับคำว่า ทราบแล้ว ข้าพเจ้าต้องหาทางสืบเสาะจนทราบได้ เล่าแปะผงกศีรษะ ระบายลมปากยาวๆ สีหน้าค่อยผ่อนคลาย กล่าวว่า เรื่องที่เราบอกต่อเจ้านี้ เพียงเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย เรายังจะหวนกลับมานำศีรษะของเจ้าหมื่นอินทรีกลับมา ลูกเฮียงชวงแย้มยิ้มออกมากล่าวว่า เมื่อถึงเวลานั้น ข้าพเจ้าจะยกเว้นข้อห้ามดื่มสุรา ใช้ศีรษะมันต่างป้านสุรา เจ้าละเว้นจากการดื่มสุราตั้งแต่เมื่อใด ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่า นับแต่วันที่เราทราบข่าวการตายของบูเล่าต่อ มันก้มศีรษะต่ำกล่าวต่ออย่างแช่มช้า วันแต่งงานของเซี่ยวบู ข้าพเจ้าหากไม่ร่ำดื่มจนเมาไม้อาจคำนวณแผนการของเจ้าหมื่นอินทรีออก บูเล่าต่อสองพ่อลูกอาจไม่ตาย ดังนั้นนับแต่นั้นข้าพเจ้าไม่ดื่มสุราแม้สักหยดเดียว เนื่องเพราะข้าพเจ้าพบว่า มิว่าผู้ใดหลังจากดื่มสุรามักกระทำผิดพลาดโดยง่าย เล่าแปะผงกศีรษะรับพลันถามว่า แล้วสตรีเล่า นับแต่ลิมซิ่วจากไปเจ้าสาะหาสตรีอื่นหรือไม่ ลุกเฮียงชวงตื่นเต้นสงสัยยิ่ง คล้ายคิดไม่ถึงว่าเล่าแปะจะถามไถ่เช่นนี้ นี่นับเป็นเรื่องส่วนตัวของมัน เล่าแปะน้อยครั้งจะสอบถามเรื่องส่วนตัวของบุคคลอื่น แต่ครั้งนี้เล่าแปะกลับถามถึง ดังนั้นมันได้แต่สั่นศีรษะปฏิเสธ เล่าแปะกล่าวว่า เพราะเหตุใด ร่างกายเจ้าก็สมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่ครุ่นคิดถึงสตรี บางครั้งย่อมครุ่นคิดถึง แต่การหาสตรีไม่เพียงต้องใช้เวลา ทั้งยังต้องมีความอดกลั้น แต่ทั้งสองประการนี้ข้าพเจ้าล้วนไม่มี เล่าแปะยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าผิดแล้ว เราในวัยฉกรรจ์น้อยครั้งจะมีเวลาว่าง ยิ่งปราศจากความสะกดกลั้น แต่ยังพานพบสตรีมากหลาย มิหนำซ้ำล้วนมีสตรีที่ดียิ่ง ท่านเพ่งตามองดูลุกเฮียงชวงกล่าวต่อ2 ปีมานี้เจ้าสมควรมีเงินทองยิ่ง ขอเพียงมีเงินทองก็สมควรเสาะหาสตรีที่งามสครานที่สุด หรือเจ้าไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ข้อนี้ ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจ แต่ไม่ชมชอบสตรีที่ใช้เงินทองซื้อมา เจ้าผิดแล้ว สตรีคือสตรี ไม่ว่าเจ้าใช้หนทางใดได้พวกนางมา หามีความสำคัญไม่ ประการสำคัญคือ เจ้าสามารถได้พวกนางมาอย่างแท้จริงหรือไม่ ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่า โอ้ นั่นไม่ง่ายดายนัก ผู้ใดว่าไม่ง่ายดายสตรีคือม้าป่า ขอเพียงท่านสามารถกำราบนาง นางจะเป็นของเจ้าตลอดกาล ขอเพียงเจ้าขึ้นขี่นางได้สมควรมีหนทางกำราบนาง ท่านยิ้มเล็กน้อย ดวงตาคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นหนุ่มแน่นขึ้นมา ลุกเฮียงชวงอดหัวร่อมิได้ น้อยคนที่ทราบว่าเล่าแปะมีประสบการณ์ด้านอิสตรีช่ำชองชำนาญเฉกเช่นกับด้านอื่น ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านเมื่อวัยฉกรรจ์คงเป็นนักขี่ชั้นยอดเยี่ยมแน่นอน เล่าแปะกล่าวว่า หรือเจ้าเข้าใจว่าตอนนี้เราไม่ใช่แล้ว ท่านยิ้มพลางกล่าวต่อ การขับขี่ม้าป่าเฉกเช่นกับการเสพสุข ขอเพียงเรียนรู้จะไม่ลืมเลือนตลอดกาล ไม่ว่าเจ้าไม่ได้ขับขี่นานเท่าใดก็ไม่ลืมเลือนเด็ดขาด ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า มาดว่าไม่ลืมเลือนแต่ไม่ว่าอย่างไรต้องไม่คุ้นเคย เล่าแปะแซงกล่าวอย่างขุ่นเคือง เจ้าเข้าใจว่าตอนนี้เราไม่คุ้นเคยแล้ว ต้องการให้เราแสดงยืนยันหรือไม่ ลุกเฮียงชวงเพียงยิ้มแย้มไม่กล่าวกระไรเล่าแปะพลันถามว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าตอนนี้สถานที่ใดมีสตรีงามสครานที่สุด ลุกเฮียงชวงตอบว่า ข้าพเจ้าเพียงได้ยินว่ามีสถานที่หนึ่งแต่ไม่เคยย่างกรายไป สถานที่ว่าคือไขว้อัวลิ้มพนาสำราญ ลุกเฮียงชวงตื่นเต้นสงสัยยิ่งกล่าวว่า ท่านก็รู้จักพนาสำราญ มุมปากเล่าแปะปรากฏรอยยิ้มอันลี้ลับพิสดารขึ้นกล่าวว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าที่ดินของพนาสำราญเป็นสมบัติของผู้ใด ฟังว่าเจ้าของสถานที่นั้นแซ่กอ ผู้อื่นล้วนเรียกนางเป็นกอเล่าตัว สตรีนางหนึ่งสามารถถูกเรียกหาเป็นเล่าตัวหาใช่เรื่องง่ายดายไม่ มิผิด นางเป็นสตรีที่สามารถนางหนึ่งจริงๆเลือกทำเลสถานที่ประเสริฐเลิศที่สุด ปลูกสร้างห้องหับประกอบกิจการใหญ่โต แต่ที่ดินแถบนั้นไม่ได้เป็นสมบัติของนาง นางเพียงเช่าช่วงมา ลุกเฮียงชวงกล่าวถามว่า นางไฉนไม่ซื้อที่ดินผืนนั้นไว้ เนื่องเพราะเจ้าของที่ดินไม่ยอมขายให้ไม่ว่านางจะเสนอราคาสูงล้ำปานใดล้วนไม่ยินยอม รอยแย้มยิ้มของท่านไม่เพียงลี้ลับมิหนำซ้ำยังภาคภูมิยิ่ง ลุกเฮียงชวงเลียบเคียงถามว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าเจ้าของที่ดินเป็นใคร เราย่อมทราบดีในโลกไม่มีผู้ใดทราบกระจ่างกว่าเราอีก ท่านยิ้มพลางเน้นเสียงว่า เนื่องเพราะเจ้าของที่ดินโดยชอบธรรมคือเรา ลุกเฮียงชวงก็ยิ้มกล่าวว่า นางหากทราบเรื่องนี้อาจไม่เลือกสถานที่นั้นเป็นที่ตั้งพนาสำราญ เล่าแปะกล่าวว่า นางย่อมไม่ทราบ ทุกผู้คนล้วนเข้าใจว่าบุคคลเยี่ยงเราหากประกอบการค้าคงเปิดร้านขายอาหารบ่อนพนัน ไม่ได้คาดคิดว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของเราเป็นที่ดิน ท่านแค่นหัวร่อแล้วกล่าวต่อ เจ้าหมื่นอินทรีก็คาดคิดไม่ถึง มันยึดครองร้านอาหารทำลายบ่อนพนันเราแต่ต่อให้มันทำลายจนสิ้นซากก็ไม่อาจกระทบกระทั่งถูกรากฐานของเรา ลุกเฮียงชวงระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า เนื่องเพราะไม่ว่าอย่างไรมันไม่อาจทำลายผืนแผ่นดินของท่านได้ มิผิด ที่ดินเป็นสิ่งที่ทุกผู้คนไม่อาจทำลายได้ รอจนมีอายุเยี่ยงเราท่านค่อยทราบว่า มีแต่ที่ดินเป็นสินทรัพย์อันมั่นคงที่สุด มีแต่ที่ดินจึงเป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่ง ความคิดอ่านของเล่าแปะถูกต้องยิ่งแต่ยังลืมเลือนเรื่องประการหนึ่ง ไม่ว่าท่านมีที่ดินมากมายเท่าใด มาดว่าที่ดินทั่วทั้งแผ่นดินล้วนเป็นของท่าน รอจนท่านตกตาย ก็ได้พสุธาเท่ากับร่างเฉกเช่นบุคคลอื่น อาจบางทีเล่าแปะมิใช่ไม่ได้นึกถึง เพียงแต่ไม่ยินยอมบอกออกมา สร้างความกระทบกระเทือนใจแก่ตนเอง ผู้คนใหญ่ต้องหลอกลวงตนเองปิดบังอำพรางตนเอง หรือมีแต่วิธีนี้จึงสามารถช่วยให้ตนมีชีวิตอย่างสุขสำราญกว่าเดิม เล่าแปะพลันทอดถอนใจกล่าวว่า เรายึดถือเจ้าเป็นบุตรชายตลอดมา หลังจากที่ซุนเกี่ยมตายแล้วเจ้านับเป็นบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวของเรา เรามุ่งหวังว่าเจ้าอย่าได้สร้างความผิดหวังแก่เรา ซุนเกี่ยมก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังแก่ท่าน เรื่องที่มันเคยกระทำไม่มีผู้ใดกระทำได้ประเสริฐเลิศกว่ามัน แต่มันไม่มีบุตรชาย อย่างน้อยมันสมควรกำเนิดบุตรชายแก่เราคนหนึ่ง ลุกเฮียงชวงฉุกใจคิดกล่าวว่า ท่านให้ข้าพเจ้าเสาะหาสตรีหรือต้องการให้ข้าพเจ้ากำเนิดบุตรชายสักคนหนึ่ง เล่าแปะผงกศีรษะกล่าวว่า ทางที่ประเสริฐเจ้ารีบเสาะหาเรามุ่งหวังสามารถมีชีวิตอยู่จนได้เห็นบุตรชายของเจ้า ดวงตาท่านทอประกายเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวและคับแค้นรันทดอย่างบอกไม่ถูก กล่าวต่อช้าๆแล้วเจ้าจะค่อยๆตระหนักว่าคนผู้หนึ่งพอย่างเข้าวัยชรา หากยังไม่มีทายาทสืบตระกูล ความเปล่าเปลี่ยวนั้นสุดที่เรื่องใดจะทดแทนได้ ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างครุ่นคิด แต่ท่านมีทายาทสืบตระกูลแล้วบุตรชายของเซี่ยวเตียบนับเป็นทายาทของท่านเช่นกัน ความเศร้าเสียใจของเล่าแปะแปลเปลี่ยนเป็นดานเดือดกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เราไม่ต้องการทายาทเยี่ยงนั้น ต่อให้ไร้บุตรไร้หลานก็ไม่ต้องการเผ่าพันธุ์ชั่วชาตินั้น ท่านกำหมัดแนบแน่นกล่าวต่อ ดังนั้นเจ้าต้องสืบเสาะบิดาของเด็กทารกนั้นจนพบ มีว่ามันเป็นใครเราไม่ยินยอมให้มันมีชีวิตสืบต่อเจ้าเข้าใจจิตเจตนาเราหรือไม่ ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจ เล่าแปะชิงชังอาฆาตคนผู้นั้นเนื่องเพราะคนผู้นั้นไม่เพียงข่มเหงรังแกธิดาท่าน ยังทำลายศักดิ์ศรีของท่านโดยสิ้นเชิง เล่าแปะรู้สึกนี่นับเป็นความอัปยศที่ไม่อาจทนทานได้ประการหนึ่ง ลุกเฮียงชวงกล่าวอีกว่า ระหว่างนี้มีข่าวคราวของพวกมันหรือไม่ พวกมันที่ว่าย่อมหมายถึงเซี่ยวเตียบและเม่งแชหุน เล่าแปะสั่นศีรษะกล่าวว่า พวกมันคงไปยังสุดแสนไกล ยิ่งไกลเท่าใดยิ่งประเสริฐ พวกมันไปถึงที่ใด เราไม่ทราบ และไม่คิดใคร่ทราบ ลุกเฮียงชวงกล่าวช้าๆ ซึ่งความจริงท่านสมควรรับทราบเนื่องเพราะทั้งสองตอนนี้อาจมีบุตรด้วยกันแล้ว สีหน้าเล่าแปะพันแปลเปลี่ยนกลับกลาย แปลเปลี่ยนจนพิเศษพิสดารยิ่ง ลุกเฮียงชวงเพ่งมองท่านกล่าวว่า หากแม้นข้าพเจ้าตอนนี้สอบพบมันอาจนำทารกกลับมาได้ เล่าแปะเพ่งมองไปที่ไกลตาพึมพำว่า เสี่ยวเตียบเมื่อเยาว์วัยมักรบเร้าเรานำนางไปชมดูทะเล เราไม่มีโอกาสนำนางไปตอนนี้นางคงสมมาตรปรารถนาแล้ว ดวงตาท่านทอประกายวูบวาบพิสดารกล่าวต่อช้าๆ ฟังว่าทารกที่ถือกำเนิดจากชายฝั่งทะเลมักมีร่างกายแข็งแรงเป็นพิเศษ ลุกเฮียงชวงกระจ่างวูบพึมพำว่า ใช่แล้วไปยังชายฝั่งทะเล เราหากเป็นพวกมันก็ต้องไปยังชายฝั่งทะเล การก่อนเราไฉนไม่ทันฉุกคิดถึง